สวัสดีครับ วันนี้ผมก็นำวัตถุมงคลของหลวงพ่อหนุนสุวิชโยนะครับ วัดพุทธโมกพลาราม จังหวัดสกลนครนะครับ มาให้พี่ๆน้องๆชมนะครับ วันนี้นะครับนำมาให้ชมคือพระขุนแผนแขนอ่อนนะครับ จัดสร้างเมื่อปี 2561 นะครับ หลวงพ่อจัดสร้างเองนะครับ คือทางวัดจัดสร้างนะครับจำนวนการจัดสร้างนี่ค่ะ คือก็บอกว่ามีคนบอกว่าไม่ถึงพันนะครับ ไม่ถึงพัน แต่จริงๆแล้วครับหนึ่งช่อมี 8 องค์นะครับ 1 ช่อมี 8 องค์ การจัดสร้างนี่คือจัดสร้างน้อยมากนะครับ พระขุนแผนแขนอ่อนนะครับ ถ้าพูดถึงขุนแผนแขนอ่อนก็ต้องนึกถึงขุนแผนแขนอ่อน ของกุบ้านกวางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นพิมพ์ที่ บรรจุกุพระเนื้อดินนะครับ พิมพ์นี้นะครับ คือในสมัย พระนเรศวรมหาราชนะครับ ได้จัดสร้างนะครับ จัดสร้างแล้วก็ นำ ไปให้แก่เหล่าทหารกล้านะครับ เพื่อออกศึกนะครับ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ เรื่องคงกระพันชาตรีไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผม แล้วจากนั้นมาครับ พอจากนั้นก็ นำพระกลับมาบรรจุในกุนะครับ เพื่อเป็นอนุสรณ์นะครับ จะเห็นได้ว่า ขุนแผนแขนอ่อนนะครับ จะเป็นปางมารวิชัยนะครับ นี่นะครับ ปางวิชัยนะครับผม จะเห็นได้ว่าเป็นปางมารวิชัยเหมือน ถ้ามองกันจริงๆก็เหมือนสมเด็จ เหมือนพระพุทธชินราชนะครับ เพราะสมเด็จพระนเรศวรมีความเกี่ยวเนื่องกับพิษณุโลกนะครับ เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันนะครับ พิษณุโลก ก็คิดว่าน่าจะนำพิมพ์นั้นนะครับ มาทำนะครับ ทีนี้นะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อหนุนเนี่ย ที่ท่านได้สร้างพิมพ์ขี่ไก่หรือว่าเจ้าสัวขึ้นมาอะไรมา เพื่อส่งเคราะห์นะครับ เพื่อส่งเคราะห์ให้แก่บรรดาลูกศิษย์นะครับ มาบูชานะครับ เพราะว่าขุนแผนบ้านกวางนี่คือราคาก็จับต้องไม่ได้แล้วนะครับ แล้วแต่ว่าแต่ละพิมพ์เนี่ยครับก็จะเป็น มีพุทธคุณนะครับ ที่แตกต่างกันแต่ที่เหมือนกันก็มีนะครับ ครับที่แตกต่างกันอย่างเช่นว่าพระขุนแผนแขนอ่อนนะครับ จะเด่นในเรื่องการเจรจานะครับ เจรจาเมตตานะครับ ค้าขายนะครับผม แล้วก็คงกระพันชาตรีนะครับ รวมถึงนะครับ รวมถึงแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ จะเด่นทางเรื่องนี้ แต่ที่เหมือนกันคือป้องกันรังสีนิวเคลียร์ ป้องกันโรคระบาด รังสีปรมาณู แล้ว แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง โชคลาภนะครับ ที่จะเข้ามาหาคือมีเหมือนกันทุกพิมพ์นะครับ คือจัดได้ว่าครับพระรวมแร่นะครับ ปี 61 นี่คือเป็นชุดแรกเลยนะครับ เป็นรุ่นแรกเลยนะครับ ที่หลวงพ่อหนุนได้จัดสร้างนะครับ เป็นรุ่นแรกเลยนะครับ การที่จะสร้างพระรวมแร่ได้หลวงพ่อใช้เวลาขึ้นคล่องเลยครึ่งชีวิตไปแล้วนะครับ นำมาจัดสร้างนะครับเพราะว่าต้องการระยะเวลาการหามวลสารใช้เวลายาวนานมากนะครับจนถึงเลยครึ่งชีวิตไปแล้วนะครับของหลวงพ่อนะครับตอนนี้ก็70กว่าปีนะครับ การนำมวลสารแต่ละอย่างมาเช่นว่าต่างประเทศนะครับแร่นานาชาติที่หลวงพ่อท่านเดินธุดงค์ฝั่งลาวก็ดีนะครับอินโดนีเซียนะครับมาเลหรือว่า ในประเทศไทยนะครับและประเทศอื่นๆนะครับที่หลวงพ่อท่านได้ไปเดินธุดงค์แล้วก็ นำมานะครับนำแร่นี้มานะครับนำมวลสารนะครับมานะครับเป็นพระทำเป็นพระรวมแร่ นะครับผม มวลสารจะกล่าวถึงมวลสารเนี่ยมวลสารของรวมแร่คือนะครับก็จะมี กระดูกนะครับกระดูกอัฐินะครับฟอสซิลนะครับ อัฐิของพระปัจเจกพุทธเจ้านะครับที่หลวงพ่อท่านอาราธนามานะครับเพื่อไม่ให้คนเหยียบย่ำนะครับอาราธนามานำเป็นมวลสารเพื่อให้คนสักการะกราบไหว้เป็นสิริมงคลนะครับรวมถึงแร่เหล็กหลบครับเหล็กหลบคือ เหล็ก ไหลออกมาแล้วเหล็กเนี่ยบรรดาเหล็กหลบนะครับจะหลบตามซอกหินนะครับเพราะว่าเหล็กไหลคือมีอำนาจมากนะครับ แล้วก็รวมถึงนะครับคำดำคำขาวนะครับคำดำคือเหล็กไหลนะครับคำขาวคือตะกั่วนะครับที่มีฤทธิ์ในตัวอยู่แล้วมวลสารรวมแร่ของหลวงพ่อนะครับมีฤทธิ์ในตัวนะครับมีฤทธิ์ในตัวอยู่แล้วแล้วยิ่งนำ มาทำเป็นพระองค์พระเนี่ยครับยิ่งศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นนะครับ ดูนะครับผมโอ้โหสวยนะครับสวยนะครับผม แล้วก็ ที่หลวงพ่อท่านจัดทำพิมพ์ต่างๆมานะครับเพื่อให้ ลูกศิษย์ลูกหาได้นะครับ ได้สักการะนะครับจะเด่นไปทางด้านไหนก็ขึ้นอยู่กับเราชอบนะครับเราชอบแล้วก็เรานำมาอาราธนาใช้ไปนะใช้ไปทางด้านนั้นนะครับแต่ที่เหมือนกันคือ ที่บอกไปดังกล่าวนะครับ การรังสีนิวเคลียร์นะครับการรังสีระเบิดปรมาณูครับการโรคระบาดนะครับและแคล้วคลาดปลอดภัยรวมถึงโชคลาภด้วยนะครับผม เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับรวมแร่ปี61นะครับเป็นยุคต้นของหลวงพ่อเลยนะครับที่สร้างครั้งแรกเลยนะครับพระรวมแร่นะครับ และส่วนผสมนะครับก็จะมีทองนะครับมีทองบริสุทธิ์นะครับรุ่นปี61จะใช้ทองบริสุทธิ์อย่างมากเลยนะครับทองคำนะครับหลายบาทนะครับจะเห็นเป็นบรรณะนะครับสีเหลืองสีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับพระหลวงพ่อนะครับมีเทวดานะครับมีเทวดารักษานะครับประจำอยู่นะครับแต่ละองค์ทุกองค์เลยนะครับผม นะครับ คือรุ่นรวมแร่เนี่ยผมบอกได้เลยนะครับมีเทวดา เทวดาชั้นพรหมนะครับ รักษาเพราะว่า มวลสารที่นำมาใช้นี่ใช้สร้างนี่คืออัฐินะครับอัฐิพระปัจเจกพุทธเจ้านะครับนำมาทำเป็นมวลสารนะครับ ที่หลวงพ่อท่าน ทำการเล่นแร่แปรธาตุนะครับมาแล้วนะครับ เพราะว่าในตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะ เลือกเก็บได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ การจัดสร้างพระรวมแร่ของหลวงพ่อเนี่ยคือทางวัดจัดสร้างเองแล้วก็จัดสร้างน้อยด้วยนะครับ ผมจัดสร้างน้อยนะครับ บางพิมพ์ก็สร้างแค่หลักสิบ บางพิมพ์ก็สร้างแค่หลักร้อยนะครับ ให้ลองไปศึกษาดูเองนะครับ แต่ว่าผมมีข้อมูลจะนำมานะครับนำมาบอกกล่าวกันเรื่อยนะครับ หลวงพ่อเมตตาจารหลังนะครับ จารหลังทุกองค์เลยนะครับ ผม นี่นะครับนำมาให้ชมนะครับ นำมาให้ชม ความลับอีกอย่างหนึ่งคือว่า เมื่อเราอาราธนาใส่กรอบไปแล้วนะครับ ก็จะอาราธนาติดตัวไปรับใส่กรอบแล้วครับสีองค์ของพระท่านจะเปลี่ยนนะครับ จะเปลี่ยนนะครับ จนเหมือนพระธาตุขึ้นนะครับ เป็นสีขาวนะครับผม แต่จริงๆแล้วนะครับ คือในที่ลูกศิษย์ลูกหาสนิทนะครับ หลวงพ่อบอกว่าต่อไปจะเป็นทองคำขาวนะครับ ราคานี่คือ จะหา ประมาณไม่ได้นะครับ แล้วออกต่างประเทศเยอะด้วยนะครับ พระรวมแร่นะครับ ถ้าเกิดท่านใดนะครับ มี อะไรนะครับ มีคำถามหรือมีอะไรนะครับ ที่แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ก็แอด ID Line มาได้นะครับ ผมตามนี้เลยนะครับ วันนี้ผมก็นำมาให้ชมนะครับ พระรวมแร่ปี 61 นะครับ มีโอกาสนะครับ รุ่นนี้นะครับ พระรวมแร่ของหลวงพ่อมีประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเองนะครับ เดี๋ยว วันข้างหน้านะครับ หรือว่า EP หน้าจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ <coughs> ยังไงก็กราบขอบพระคุณครับที่เข้ามาดูมารับชมนะครับ สวัสดีครับผม